กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมสำหรับ map Anime Dungeon Fighter กับผม เอ็น ที Channel นะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมผมขออนุญาตเกริ่นกันก่อนเลยละกันนะครับว่าเนี่ยเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับผมที่ผมกดอัดนะฮะรอบแรกนะครับผมเอ่อภาพไม่ขึ้นนะฮะรอบที่สองไมค์ไม่ติดนะครับผมรอบที่สามก็เช่นกันนะฮะโอ้โหนี่คือรอบที่สี่แล้วครับเพื่อนๆก็รับชมกันอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับผมส่วนความทุกข์เก็บไว้ที่ผม <laughs> โอเคครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมทางแมปเนี่ยก็ได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้ใหม่นะครับรวมถึงของให้แลกใน dungeon solo ใหม่ด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งก่อนที่จะไปเริ่มอะไรเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่ามุมซ้ายของเราเนี่ยมีผลไม้ใหม่เข้ามานะครับโดยการที่เติม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บัคนั่นเองนะฮะก็คือผลไม้ลักนั่นแหละนะครับ ซึ่งถามว่าแตกต่างอะไรกับผลไม้เดิมไหมนะครับผมสำหรับความรักสีแดงอันนั้นนะฮะสำหรับผมเนี่ยก็ไม่ต่างเลยละกันสิ่งที่ต่างมีอยู่สองอย่างคือในเรื่องของสีนะครับผมของผลไม้กับในเรื่องของสีของอาวุธนะฮะแค่นั้นเลยครับแถมให้อีกอย่างหนึ่งละกันความต่างคือระดับความแรงครับผมอันนี้จะเป็นสีรุ้งใช่ไหมครับแล้วก็ของเก่าเนี่ยจะเป็นแค่สีแดงนะครับผมสีแบบง่อยๆนะครับผมเออเพราะว่าเราดีขึ้นแล้วนะฮะนี่โชว์หน่อยละกันและที่เหลือเนี่ยจะเหมือนเดิมเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาม skill เนี่ยเหมือนเดิมทุกๆอย่างเลยละกันนะครับความแรงอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแรงเพิ่มขึ้นไหมนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันแตกต่างกันมานานแล้วพอสมควรนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ละกันนะครับในเรื่องของความแรงเนี่ยเราไม่สามารถมาหาค่าได้อยู่แล้วนะครับผมโอเคและใน skill นะครับผมมีแค่สาม skill เท่านั้นนะครับเหมือนเดิมทุกๆอย่างเลยและณตอนนี้เนี่ยผมอัพเป็นเวลสิบหมดแล้วนะครับผมดูด้วยนะฮะเออเดี๋ยวผมพาไปรีวิวอีกทีนึงละกันนะครับผมว่าเป็นยังไงละกันเนาะสิ่งที่อัปเดตเข้ามาเพิ่มอีกนะครับผมนอกเหนือจากผลไม้ปีศาจนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของคอร์สนะครับผมที่มาให้แลกใหม่นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของฮีโร่นะครับหรือว่าคู่หูของเรานะฮะมาให้แลกอีกหนึ่งตัวละครนะครับก็มาในธีมของไอรอนนะฮะซึ่งผมอะไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะผมเพิ่งเล่นเกมนี้ได้ประมาณสัปดาห์กว่าๆแล้วกันนะฮะผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าพวกเนี้ยเคยมาหรือยังนะครับผมสับไอ้พวกคอร์สแล้วก็ฮีโร่นะก็คิดซะว่ามันเป็นของให้แลกใหม่ละกันนะครับผมแต่ไม่ชัวร์ว่ามันมานานแล้วหรือยังนะครับผมแต่ที่ใหม่แน่ๆเนี่ยคือผลไม้ปีศาจนะครับผมอ่าถ้าใครไม่อยากเสีย Robux ฟรีนะครับสามารถมาแลกนะครับผมในกิจกรรมได้ใช้ สองหมื่นสี่พัน คริสตัลนะครับผมในการแลกนะครับผมซึ่งสามารถแลกได้ถึงสามอันเลยนะฮะโอ้โหแลกได้เยอะจัดโอเคครับผมเดี๋ยวเราพาไปรีวิวภายในเกมดีกว่าว่าผลไม้เนี่ยมันเป็น skill ประมาณไหนและทำอะไรได้ละกันนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็อ่าน skill ก่อนที่จะแลกแล้วนะฮะว่ามันเหมือนกับไอ้สีแดงเป๊ะๆเลยมันเหมือนเดิมเลยแต่ที่ผมแลกมาก็เพราะว่าผมจะได้รีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับผมเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปแลกแล้วก็มาลองนะฮะผมก็ลองให้ดูเลยละกัน ขอโทษด้วยเมื่อกี้ลิ้นพันรัวๆเลย <laughs> เริ่มจากการโจมตีธรรมดากันก่อนละกันนะครับ เห็นไหมครับ การโจมตีธรรมดาก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผม ก็สีธนูนะผมก็จะเป็นสีฟ้านะผมตามธีมของผลไม้ของมันเลยละกันนะครับ และลูกดอกหนึ่งเนี่ยก็โจมตีได้ถึง สองถึงสาม ตัวละครเลยละกันผมเป็นวงกว้างนะครับผมแนว เอ โอ อี เลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องโดนตัวเดียวนะ เห็นไหม เพียงศัตรูอยู่ใกล้ๆกันมันก็ตายคู่ได้เลยเห็นปะ คือนี่คือเพราะผมชอบตรงนี้แหละ และในบางครั้งเนี่ยมันก็จะได้ออกมาเป็น สาม นัดแล้วก็ ห้า นัดด้วยละกันนะครับผมในขณะที่เราโจมตีทีๆไปนะครับเห็นไหมฮะ มันก็จะแล้วแต่นะครับ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าทุกๆกี่ดอกนะครับ ถึงมันจะแยกออกมาเป็น สาม นัดแล้วก็ ห้า นัดนะฮะ เพราะการที่ผมนับเนี่ยมันไม่เคยเท่ากันเลย <laughs> เลยก็ต้องขอโทษในเรื่องนี้ด้วยละกันนะครับผม โอเค เริ่มจาก skill ที่หนึ่งกันก่อนเลยละกันนะผม Sweet Wind นะครับผม ไป เป็นการปล่อยความรักไปด้านหน้านะครับผม แล้วก็โดนทำ damage เป็นแนวตรงแล้วกันนะครับผม เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็เหมือนเดิมครับ skill เหมือนเดิมเป๊ะ และต่อไป skill ที่สองผม Hard Shot นะครับผม เริ่มไปปึ้มปึ้มเป็น damage ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ซึ่งมันก็จะแทก ซึ่ง damage เนี่ยมันจะกระแทกนะผมใส่ศัตรูตัวแรกที่โดนนะฮะ แล้วก็ทำ damage เป็นวงกว้างแล้วกันนะครับผม และต่อไป skill ที่สามนะครับ Cupid Zone นะครับผม เป็นการทำ damage แนว เอ โอ อี แบบต่อเนื่องนะครับผม แนวความรักรูปหัวใจเลยนะฮะ แต่สีเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะผม จากสีแดงก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับ ก็จะเท่ากับธีมของผลไม้นั่นแหละนะฮะ เห็นไหมครับ ไม่มีความต่างแต่อย่างใดเลยครับผม เหมือนเดิมทุกๆอย่างเลยนะฮะ ทุกสาม skill เลย เออ นึกว่าจะมีอะไรใหม่มาอีกนะฮะ ไม่มีเลยครับผม เพียงแค่ย้อมสีนะครับผมของผลไม้นะครับ แล้วก็เลื่อนระดับให้มันเก่งขึ้น แค่นั้นแหละนะฮะ ไม่มีอะไรแล้ว และก็จะมีคำถามนะครับที่ถามแน่นอนนะครับว่าผลไม้อันใหม่เนี่ยที่เป็นระดับที่แบบเอ้ยมันดีขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าเทียบเท่ากับผลไม้ลิงที่ดีที่สุดณตอนนี้เนี่ย ผลไม้อะไรดีที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็ตอบได้แบบง่ายๆเลยละกันนะครับ ก็เพราะว่าไอ้ผลไม้เนี่ยต่อให้มันจะเลื่อนขั้นไประดับใหม่นะฮะ แต่ทุกๆอย่างเนี่ยมันเหมือนเดิมครับผม skill ต่างๆเหมือนเดิมครับ ซึ่งส่วนตัวสำหรับผมนะครับ ผมรู้สึกว่าวูคองนะครับน่าจะดีกว่าในเรื่องของ clear wave ได้ไวกว่านะครับ แล้วก็ burst damage บอสได้ดีกว่าละกันนะครับ อ่า อยากเอาอันแรกก่อนละกันนะครับ ในการที่เคลียร์มอนได้ไวกว่าเนี่ยคือยังไงเคลียร์ wave ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการที่ skill ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยเป็นแนววงกว้างอยู่แล้วนะครับ และ damage เขาเนี่ยต่อเนื่องด้วยนะครับผม ทำให้ผมรู้สึกว่าผลไม้วูคองนะครับผมช่วยฟาร์ม dungeon อะไรต่างๆเนี่ยได้เร็วกว่า แล้วก็ทำรอบได้ดีกว่าละกันนะครับผม และรวมถึง skill ที่หกของเขานะครับที่จะปลดล็อกตอนเลเวลหนึ่งร้อยนะฮะ มันก็จะสามารถเสกตัวละครต่างๆออกมาช่วยด้วยได้ใช่ไหม และ skill มันก็จะทำ damage ด้วย มันทำให้ burst damage บอสได้ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม พอเสกมาถึงสามตัว และรวมถึงนะครับขณะที่เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนี่ย เราสามารถเอาตัวปลอมนะครับไปช่วยแทงบอสได้ด้วยละกัน เออ เลยผมรู้สึกว่า ผลไม้วูคองเนี่ยมีประโยชน์หลายๆอย่างนะครับ โดยรวมเนี่ยมากกว่าไอตัวผลไม้นี้หลายเท่าเลยละกันนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นความคิดของผมล้วนๆละกันนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ลองใช้ผลลักมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีการอะไรเปลี่ยนแปลงมาเลยนะครับผม เออ ทุกๆอย่างเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ มีแค่สีจริงๆนะฮะที่เปลี่ยนนะครับผมแค่นั้นเลยจริงๆนะครับ และสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของคอสใช่ไหมฮะ ซึ่งถามว่าคอสเนี่ยควรแลกไหมนะครับ ส่วนตัวสำหรับผมนะครับหลังจากที่ดู stat มาแล้วนะฮะ ผมยังรู้สึกว่าคอสหิมะนะครับผม stat มันดีกว่าแล้วกันนะครับผมผมเลยรู้สึกว่าก็ยังแนะนำนะกันนะฮะสำหรับความคิดของผมนะคอสหิมะเนี่ยดีกว่าละกันนะครับผมแนะนำว่าให้แลกคอสหิมะดีกว่า และต่อไปก็ผมฮีโร่นะครับอันนี้ผมไม่สามารถตอบได้จริงๆนะครับว่ามันทำอะไรได้นะฮะถ้าใครรู้สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ละกันนะครับหรือถ้าผมนะครับแลกได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกกันอีกในคลิปหน้าละกันว่าควรแลกหรือเปล่าละกันเนาะโอเค ซึ่งคลิปวันนี้นะครับน่าจะมีประมาณนี้ละกันสำหรับในการที่พามาดูอัปเดตของเกมนี้ละกันนะครับผมแต่ถ้าใครนะครับไม่อยากเสียแต้มแรกสามารถใช้ Robux ในการแก้ปัญหาได้ละกันเนาะซึ่งถ้าใครนะผมอยากให้ผมแบกดันอะไรต่างๆนะครับผมให้แนะนำนะครับเพื่อนๆเนี่ยทักไลน์ผมมาก่อนละกันนะครับผมจะดีมากๆเลยละกันนะฮะบอกว่ามาจากคลิปนี้คลิปนู้นคลิปนั้นนะครับผมจะได้ช่วยพาลงดันได้ละกัน ถ้ามาทักภายในตัวเกมเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่านแชทอยู่แล้วนะครับถ้าใครทักมาแล้วไม่ผมไม่ได้อ่านนะครับหรือไม่ได้ตอบนะครับต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยส่วนตัวผมปล่อย auto ทั้งวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็หันไปเล่นเกมอื่นนะฮะผมก็เลยอาจจะไม่ได้อ่านแชทใครนะครับอันนี้ก็ต้องกราบขอโทษด้วย ก็แนะนำว่าให้ทักไลน์มากันก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ละกันเนาะและเจอกันใหม่ละกันในคลิปเดียววันหน้าคลิปเดียววันนี้ก็มีประมาณนี้แหละและเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.